ในช่วงเริ่มต้นเราอย่าเอาก้าวแรกของเราไปเปรียบเทียบกับก้าวที่ร้อยหรือว่าก้าวที่พันของใครสวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพี่แอนอีกเช่นเคยนะคะ แน่นอนค่ะ พบกันพี่แอนก็มีเรื่องราวมาแบ่งปันกันอยู่แล้วนะคะ วันนี้นะคะพี่แอนอยากจะฝากไปถึงน้องใหม่ๆนะคะ หรือว่าใครใหม่ๆที่กำลังก้าวเข้าสู่วงการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวงการออนไลน์ หรือว่าวงการการขาย หรือว่าวงการอะไรก็แล้วแต่นะคะ ในเนื้องานของเรานะคะ วันนี้พี่แอนอยากจะให้เราโฟกัสนะคะ โฟกัสไปที่เนื้องานของเรามากกว่า ที่จะไปนอยนะคะ หรือว่าไปคอยเปรียบเทียบตัวเองกับใครว่า โอ้โห ทำไมคนนั้นเขาเก่งจัง โอ้โห ทำไมคนนี้เขาเก่งจัง แล้วกลับมามองดูตัวเราสิ ทำไมเรายังอยู่ตรงนี้ ทำไมเรายังไม่มีผลลัพธ์ หรือว่าทำไมเรายังไม่ประสบความสำเร็จเหมือนเขาสักทีนะคะ แน่นอนค่ะ ทุกครั้งนะคะของการเริ่มต้น คนที่เขาประสบความสำเร็จ หรือว่าคนที่เขาแบบมีชื่อเสียง หรือว่าเขามีผลลัพธ์มากมายนะ วันนี้เขาก็เคยมีอดีตนะคะ เขาก็เคยมีก้าวแรกของเขาเหมือนกับเราเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเวลานะคะ เวลาเราเข้าไปดู เข้าไปเสพ เข้าไปดูพ่อทัพแม่ทีม หรือว่า คนที่เขาประสบความสำเร็จต่างๆนะคะ อยากจะให้เอาเขาเหล่านั้นมาเป็นแรงบันดาลใจนะคะ อย่าเอาเขาเหล่านั้นมาเปรียบเทียบกับตัวเราเองแล้วทำให้เราหมดกำลังใจเนาะ เพราะว่ากว่าที่เขาจะมีวันนี้เขาก็ใช้ระยะเวลาในการเดินทาง เขาก็ใช้ระยะเวลาในการออกสตาร์ทเดินเหมือนกับเราทั่วๆไปนะคะ เขาเริ่มจากหนึ่งเหมือนกัน แต่วันนี้เขาก็มาที่ร้อยที่พันได้นะคะ แล้วเขาก็ ประสบความสำเร็จแล้วก็มีผลลัพธ์มากมายแน่นอนค่ะ วันนี้เราเป็นก้าวแรกของเรานะคะ เขาทำให้เราเห็นแล้วว่าเขามีก้าวแรกเหมือนกัน แล้วเขาก็ไปที่ร้อยที่พันได้แน่นอนค่ะ เราออกเดินเราก็ มีโอกาสที่จะไปถึงก้าวที่ร้อยก้าวที่พันเหมือนกับเขาเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะในการเริ่มต้นพี่แอนไม่อยากจะให้เอาเขาเหล่านั้นนะคะ มาเปรียบเทียบ แล้วมาทำให้ตัวเองรู้สึกนอย อยากจะให้เอาเขาเหล่านั้นน่ะมาเป็นแรงบันดาลใจเพื่อที่จะให้เราก้าวเดินต่อไปมากกว่านะคะ เวลาเราทำงานเราโฟกัสที่เนื้องาน ก้มหน้าก้มตาทำงานของเราไปนะคะ แน่นอนค่ะว่าวันหนึ่งเนี่ยผลลัพธ์ก็ต้องเป็นของเราเช่นกันเหมือนกับที่พี่ๆนะคะ หรือว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยเขาเดินมาให้เราดูก่อนแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ในขณะที่เราเพิ่งออกเดินอย่าเพิ่งไปเปรียบเทียบนะคะ อย่าเอาก้าวแรกของเราไปเปรียบเทียบกับก้าวที่ร้อยของใคร แน่นอนพี่แอนเชื่อว่าทุกคนก็คือสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้เหมือนกัน โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะ